สบายดีพี่น้อง สบายดีหมดทุกคนเด้อ พบกับช่องแม่พันทำกินพี่น้อง มื้อนี้มาชมทุ่งนาข้าวงามๆพี่น้องเอ้ย คุณยายก็บ่อยู่มื้อนี้ แม่ใหญ่เพิ่นเมือบ้านพี่น้อง โอ้ยมันไงข้าวซะมางามแท้สะออนข้าวนี่เนาะพี่น้องเนาะ ความงามของข้าวเพิ่น ข้าวเพิ่นบ่แม่นข้าวแม่พันตัวนี้นะ ข้าวนาข้างๆพี่น้อง มาชมเขางามๆกัน เจ้าน้อยภาพ ภาพงามๆสีเขียวนี่ก็สิเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอีกบ่ยาวนานพี่น้อง โอ้ย งามดีงามดี ทุกอย่างกลายเป็นสีเขียวหมดเลย งามหลายนะพี่น้องเนาะ เย็นสบายชาวนาเพิ่นน่ะ อยู่กับไร่กับนา ดอกไม้อยู่แคมป์ทุ่งนาซะมางามเด้อพี่น้องเอ้ย แนมเบิ่งกว่า สีเหลืองอำเติม ทางหลังภูเขาเขียวๆ มาแอบชมสวนสวนคุณยายอีกกันเด้อ งามเนาะ งามหลายสีขาว เปลี่ยนบรรยากาศจากตลาดกลายเป็นทุ่งนาเพิ่นน่ะ อ้าย จะมางามแท้พี่น้อง ข้าวเพิ่นคืองามแท้ สีเขียวคักอะดิ ทางพุ่นเพิ่นก็จูงงัวกินหญ้า บรรยากาศชนบทของประเทศลาวพี่น้อง ท้องฟ้าครึ้มๆ ค่ำมาผัดแดดพี่น้อง ตอนเช้าๆก็คือฝนตกได้ เถียงนาคุณยายก็อยู่กลางหนองพี่น้องเอ้ย ดอกไม้ก็งามงาม แม่พันมาสิลงมาเบิ่ง มาจอบเบิ่งงัวพี่น้อง มื้อนี้แม่ใหญ่บ่อยู่ แม่ใหญ่เพิ่นเมือบ้าน บ้านก็อยู่พู้น อยู่แขวงคำม่วนพี่น้อง อยู่เซบั้งไฟพู้นแหละ พู้นแหละ เพิ่นคนทางพู้นแม่ใหญ่นะ อ่า แอบมาชมสวนคุณยายก่อนตอนคุณยายบ่อยู่เนาะ ปลูกผักปลูกหญ้าพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้กินเนาะ ตามบ้านนอกเรา อ้า ตะเบียบักหุ่งเพิ่น ใช่แม่นกล้ายังเมี้ยนพี่น้อง เป็นระยะ ต้นบักม่วงใหญ่เดะนี่นะ ลูกละเป็นโลโลพู้นน่ะ หาชมเขางามๆกันเด้อ หมากบวบเพิ่นก็เป็นหมากอีกแล้ว อื้อหือ ใส่แกงป่าเนาะ ใส่กับแกงปลา ชอบบรรยากาศสีเขียว ทุ่งนาสีเขียว โอ้ยแต่มันดกแท้เด้เพิ่นนี่ก็เด้ ดกได้ดกดีนะพี่น้องเนาะ ต้นน้อยๆนี่มึงนี่น่ะ อื้อหือ เจ้าสิมีลูกดกไปเฮ็ดหยังคือหลายแท้ <laughs> หลายคักพี่น้อง กินได้อันนี้น่ะ แก่เลย ต้นบักหุ่ง สะอ่อนเด้เนาะ กินได้แล้ว ตำได้เทื่อนึงก็หาอย่างไปหลายมื้อพี่น้องเอ้ย บักหุ่งก็ ทุกอย่างของคุณยายกำลังสวยงามตอนนี้ มึงนี่โอ้ยสะอ่อนผักเด้เนาะ มันไม่ยอด กระโดดน้ำบ่หรือยังไงพี่น้องเอ้ย มีแต่ยอดบ่ ยอดใหญ่ๆ ที่เพิ่นไปกินกับจำปานะ เพิ่นว่าแซ่บแซ่บเพิ่นว่า ไปชมนาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งงัวน้อยก่อนเพราะว่า พ่อใหญ่ปล่อยงัวป้าเมียนแหละเพิ่นบอกว่า เบิ่งงัวให้พ่อหน่อยเด้อ ป้ายายกลับบ้าน มื้ออื่นจั่งสิมา ไปอั่นปลงศพพี่น้อง ไปปลงศพอยู่พู้นแหละ ยาพ่อเพิ่นเป็น เป็นหลวงตาแหละพี่น้องเอ้ย เป็นญาติของแม่ใหญ่ งามต้นอันนี้เด้เนาะ ไป เดินต่อ เราจะไปชมนาคุณยายกัน ข้าวเขียวๆ อื้อหือ สะออนทุ่งนา มาเกี่ยวเขาแล้วก็มีแต่งัวกับควายพี่น้อง เพิ่นสิปล่อย เต็มทุ่งไปเลย เขาไม่พันกับบ่งามดอก <laughs> มีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ย เขาอยากหญ้าหลายทางนี้นะ เพราะว่า ฝั่งนั้นเพิ่นสินาดำเนาะ หันมาทางนี้เพิ่นนาหว่าน <laughs> นาหว่านพ่อใหญ่ เพิ่นหว่านเอา เพราะว่า นาให้ใหญ่หั้นนะ ถ้าเราดำเอาผัดคนเราบ่หลาย จ้างผัดลุบทุน ต้นทุนหลาย คันหว่านเอาผัดไคแหน่ งัวก็ปล่อย ปล่อยตามทุ่งนาเลยบ่ได้เลี้ยงเด้อพี่น้องเอ้ยงัวน้อยนะ กินแบบสำบายสำบายงัวก็ กินแบบว่า บ่ได้กักบ่ได้ขังเลยตามสบายเลยพู้น สามอ้ายน้องน้องแน่งน้องแน่ง งัวน้อยสามตัว กินแบบบ่ได้เลี้ยงตัวนี้นะ กินแบบปล่อยเข้านาไปเลย เพิ่นก็สิหากินของเพิ่นเอง พู้น อื้อ อ้า ภาพนี้งามหลายพี่น้อง แม่พันแนมในโทรศัพท์อะ เก็บภาพงามงามมาฝากเด้อทุกทุกท่านเด้อ ชมทิวทัศน์บ้านเราเนาะ ขนาดแม่พันเห็นประจำ แต่ละปีก็เห็นภาพสีเขียวแนวนี้ก็ เบิ่งยามใดก็ยังว่างามอยู่เดะพี่น้องเอ้ย อื้อหือ แดดบัดนี้ แดดคัก แดดคัก โอ้ แดดแรง ฝั่งนี้ก็สีเขียว ทุกอย่างเป็นสีเขียว นาทุ่งนี่ใหญ่เด้อพี่น้อง นาทุ่งนี่ใหญ่แรง นี่ ข้าวคุณยาย เพิ่นก็สินอนอยู่ในเถียงน้อยเพิ่นน่ะพี่น้อง <laughs> นี่ก็ไร่นา โอ้ย ข้าวก็งามอยู่เดะเนาะ เป็นสีเขียวหมดเลย มาจอบงัวให้เพิ่น มางัวให้แหน่เด้อเลาว่า มันก็มาส่องเบิ่งงัวก่อน คอกงัวเพิ่น คอกเพิ่นล็อกเพิ่นล็อกเมี้ยนนี่พี่น้อง เพิ่นมีโครงการว่าสิเลี้ยงหมูสองตายาย แต่ยังบ่แล้วข้าวซะก่อน มันจั่งสิเอาเข้ามา มันยาก ยามนี้ยามฝนเปื้อน งัวก็บ่ได้ปล่อย ให้กินเฟืองมื้อนี้พ่อใหญ่บ่อยู่ ไปเกี่ยวหญ้าปะเมี้ยน ชึบ ไอ้เลิฟ ไอ้ลาบ งัวก็ชื่อไอ้เลิฟไอ้ลาบพี่น้องเอ้ย อยู่คอกกินในคอก งามเด้เนาะพี่น้องเนาะ งามทุ่งนา ข้าวทางพู้นน่ะเพิ่นออกเด้พี่น้องเอ้ย แต่นาแม่พันยังบ่ออกเลย ชอบบรรยากาศสีเขียวนี่เด้เนาะ ทุกอย่างกลายเป็นสีเขียวหมดเลย ทุ่งนาก็สีเขียว อื้อ งามเนาะ ผู้ใดว่างามคือแม่พันเว้านี่ คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเอ้ย แม่พันชอบภาพนี้แรงหลายนี่ สีเขียวเขียวนี่ ในนามีข้าว สีเขียวอำต่ำ เขียวงาม เขียวงาม งามหลาย งามหลาย บรรยากาศเด้อ สิแจ้งให้เบิ่ง งาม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  สวยมาก สวยมาก ท้องฟ้าก็เป็นใจอะลิ อุ้ย งามแท้เนาะ งามงามงาม ขึ้นเถียงคุณยายก่อนเด้อพี่น้อง ต้นอันนี้ซำมางามแท้บัดนี้ งามเนาะ จักเพิ่นชื่อหยังแหละ แม่พันก็ลืม สีม่วงม่วงใบลายลาย งามแรง อยู่เทิงเถียงคุณยายพี่น้อง ใบสีม่วง บรรยากาศบนเถียง เทิงเถียงนาน้อย เถียงนาพาสุข อืม ต้นดอกไม้ต้นนี้น้องใหม่อยากได้พี่น้อง แม่ใหญ่เลาซื้อให้ ต้นน้อยน้อยหนึ่งเอามาน่ะ บัดนี้บักใหญ่ใหญ่ งามด้วยอีกต่างหาก แม่พันสิลองตกปลาเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เทื่อว่าได้ปลา ปลาก็อยู่ในหนองเทิงข้างเถียงแม่ใหญ่เด้อพี่น้อง ตกปลาเบิ่งก่อนเด้อจักบาทเด้อ บรรยากาศเทิงเถียงพี่น้อย พี่น้อง บรรยากาศเทิงเถียงนาพาสุข <laughs> เบิ่งแหน่ปลาน่ะ ตอนป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กมา ปลาละลายอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ลูกปลา มันบ่ปล่อยไว้ เราจั่งบ่อึดอยู่อึดกินเนาะพี่น้องเนาะ จั่งบ่ได้ซื้อเพิ่น ปลาธรรมชาติก็มันบ่หลายคุมื้อนี้ ปล่อยไปนำ บัดแล้วก็เอาไปปล่อยตามนาต่ออีก หลายเทื่อก็หลายเดะปลาก็ บรรยากาศ เถียงนาคุณยายบ่ แม่พันก็สิได้ขึ้นเมือแล้วพี่น้อง ลูกค้าโทรนำว่าขึ้นมาถอน หิวข้าวแล้วเพิ่นว่า หนูแป้งขับรถหนูแป้ง แม่พันว่าสิมาเก็บผักเหรอ โอ้ย ไปนอกกันสิแก้ตัวดอก ตัวขับมาเลย ให้หนูแป้งขับรถนำก้นทีหลังนำหลัง เพิ่นว่าข้อยสิแก้เจ้าได้บ่ เพิ่นว่าเจ้าคือตัวใหญ่แท้ <laughs> บรรยากาศในสวน เก็บภาพสวยๆมาฝาก ดอกอะไรเอ่ย คืองามแท้
ให้กระต้าบ่ได้ยัง
กระตาบ่มีอะไรเลยมื้อนี้บ่ได้เก็บ ว่าสิเก็บผักเก็บหยังลูกค้าเพิ่นโทรนำเนาะ เก็บก็คือสิบ่ม่วนดอก แม่พันบ่มักให้ผู้ใดท่า คันมีคนมาท่าแล้วบ่ได้ต้องเมือ <laughs> อ่า ดอกจำปีบ่ งามเนาะพี่น้องเนาะ งามงามงาม งามหลาย แม่พันก็สิได้กลับเมือบ้านกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆท่านที่เข้ามารับชมเนาะ ผู้ติดตามแล้วหรือเข้ามาติดตามใหม่ก็แม่พันก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนเด้อ ฝากรับชมให้แหน่พี่น้องเอ้ย ช่องบ้านนอกคอกนา <laughs> อาจสิบ่ดึงดูดผู้ติดตามผู้ชมปานใดก็แม่พันก็สิพยายามถ่ายให้มันเป็นตาเบิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณเด้อ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณอีกเด้อ ขอขอบใจหลายๆทุกๆท่าน แม่พันขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย